รู้ลึกแต่ไม่กว้าง กับรู้กว้างแต่ไม่ลึก
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ แบบไหนจะดีกว่ากันคะ รู้ลึกแต่ไม่กว้าง กับรู้กว้างแต่ไม่ลึก สรุปว่าจะเป็นแบบไหน จะก้าวหน้าไปได้ไกลกว่ากันไหม วิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ด หนังสือเล่มนี้ เขาได้ชี้แจงและบอกชัดเจนนะคะว่าระดับที่สามารถไปต่อยอดได้ ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้นะคะวิธีคิดแบบรู้ลึกอย่างเดียวเลย เพื่อประสบความสำเร็จ และอยู่อันดับต้นๆ รวมถึงการรับยามยอมรับนั้น จากคนจำนวนมาก เป็นเรื่องที่โคตรยากค่ะ และถึงทำได้ก็ยากจะรักษาสถานการณ์นั้นไว้ตลอดอีกอย่างต่างหากนะคะ งั้นเรามากลับทิศใหม่ค่ะ ถ้าเรารู้ลึก เราต้องทนทุกข์แบบนี้ วิตกกังวลขนาดนั้นลองเปลี่ยนเป็นรู้กว้างแบบเป็ดดูไหม รู้กว้างก็ต้องรู้จริงๆนะ หนังสือเล่มนี้ให้บอกเทคนิคนะคะ ทั้งหมดมีห้าข้อด้วยกันค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง เรียนรู้ทักษะหลายด้าน แต่ไม่ใช่เหมาเรียนทุกอย่างนะ ช่วยคิดก่อนนะคะว่าทักษะลักษณะไหนที่จะเอาไปใช้ต่อยอดได้ พยายามมองหาทักษะที่อยู่ในบริบทรอบตัวของเรานะคะ สอง เทคนิคที่สอง เมื่อรู้แล้วว่าจะเรียนรู้อะไร โปรดรู้มันให้ลึกพอประมาณ ไม่ใช่แค่รู้ว่ารู้ผิวเผิน แต่เราไม่เข้าใจก็ไร้ประโยชน์นะคะ พอเรียนได้รู้ได้แล้ว ก็ขยับไปยังทักษะอื่นๆ ต่ออีก จะทำให้เราเป็นคนที่รู้กว้างขึ้นเรื่อยๆและที่ทักษะเก่าก็ยังจดจำได้อยู่นะคะ เทคนิคที่สาม รู้ลึกให้ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มันยากนะ ต้องใช้เวลา ทบทวนและพยายามฝึกฝน แต่อย่าให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำ คำถามก็คือ ทำไมไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ คำตอบ ถ้าทำแบบนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เราต้องลงลึกอย่างมาก มันเป็นการใช้เวลาอย่างมากๆนะคะ สุดท้าย กำลังถลำตัวเข้าสู่การรู้ลึกเพียงอย่างเดียวค่ะ เทคนิคที่สี่ จำไว้ว่าทักษะที่คุณต้องการ ต้องกำหนดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ อย่าออกนอกเส้นทาง ไปหาทักษะอื่น นอกเหนือจากที่เราโฟกัส ไม่งั้นมันจะไปต่อไม่รู้จบนะคะ ทักษะที่เราไม่ได้กำหนดอาจจะไม่ได้ช่วยเสริมเราเลยนะคะ เทคนิคสุดท้ายค่ะ เทคนิคที่ห้า ฝึกฝนให้มาก เพิ่มระดับการเรียนรู้ให้ยากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังคงหมั่นฝึกฝนทักษะเดิม อย่าละทิ้งนะคะ สำหรับเรื่องเงินเดือนในปัจจุบันนี้ หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมาก เราถูกประเมินผ่านระบบ เค พี ไอ หลายครั้งก็ถูกประเมินด้วยเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ตายตัว แต่อย่าลืมนะคะว่า งานที่นอกเหนือจากงานประจำอาจจะเป็นตัวที่เฉือนกับเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้นะคะ การรู้กว้างๆไว้จะช่วยเราไปได้ไกลขึ้นอีกนะคะ นั่นคือ ห้า ข้อหรือ ห้า เทคนิค ในการทำให้เรารู้กว้าง ลักษณะของคล้ายๆกับเป็ดนะคะ การใช้วิธีนี้มาตั้งแต่ทำงานใหม่ๆก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ พยายามมองหาทักษะที่ทำให้ง่ายให้งานของเราง่ายขึ้น หรือทำงานที่อาจจะไม่มีใครอาสาทำที่สำคัญเราต้องหมั่นฝึกฝนค่ะ สังเกตว่าเทรนด์ของงานที่เราทำนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีดิสรับเราได้ไหม ยิ่งเรารู้เร็ว ปรับตัวเร็ว เสริมทักษะเร็ว โอกาสจะมาถึง เราก็จะคว้าได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast